อุปกรณ์กันก่อนนะมีสี่ต้น สี่ต้นอันนี้ใหญ่อันนี้ใหญ่อันนี้เล็กไม่เท่าไหร่เล็กแล้วก็ฟิวเจอร์บอร์ดเราก็ตัดนะครับธรรมดาเลยตัดให้เป็นวงกลมไอแผ่นสำหรับรองแล้วนะครับ เราก็วางแผ่นรองเนี่ยเราก็จะวางอย่างนี้ วางให้มันขนานกับพื้นลากขึ้นก่อนนะครับ ต้นนี้ เดี๋ยวเราเล็มปากกระถางปาก นี่มันออกก่อน นี่อย่างนี้นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเราก็จะตัดให้มันเสมอกับ ต้น เฉือนทีเดียวครับ นี่นี่ได้แล้ว ได้แล้วหนึ่งนะครับ นี้ ประมาณนี้เนาะ แน่นๆทีเดียวนะครับนี่ นะครับเราซับยางซับอะไรของออกเขาออก คือมันจะมียางไหลออกมาตัวยางนี่แหละครับที่จะทำให้มันเน่านะครับ คือบางคนเนี่ยเขาก็จะวางนะครับ บางคนเขาก็จะวางอย่างนี้ทากาวนะครับ วางอย่างนี้แล้วก็ทากาวได้เลย แล้วก็ตั้งไว้อย่างนี้แหละตั้งไว้ไม่ให้โดนแดดนะครับตั้งให้ไม่ให้โดนแดดคือรากเขาเขาจะออกมาข้างๆนี่เป็นตุ่มๆๆออกมาเขาแล้วเขาเขาค่อยเอาลงดินนะครับมันก็จะช่วยให้ต้นต้นนี้ ชวนชมของเราเนี่ยไม่เน่าได้นะครับแต่วันนี้เนี่ยผมจะนำลงดินเลยแต่ดินน่ะจะเป็นดินทรายนะครับดินทรายเนี่ยคือเนี่ยมันจะมีความเปียกอยู่นะครับผิวดินถึงแม้ว่ามันแห้งนะแต่ข้างล่างเนี่ยมันยังเปียกมันยังชื้นคือมันมีความชื้นเหมาะสำหรับการที่รากต้นไม้จะแทงออกมาดีนะครับดินมันไม่แน่นเกินไป นะ อย่างเงี้ย ก่อนที่จะนำลง ดินนะครับเราเปิดตาข้างก่อน นะครับเนี่ยเปิดตาข้าง เปิดตาข้างเพื่ออะไรนะครับเนี่ยเราเปิดตาข้างเพื่อ ที่ จะให้รากของเขาเนี่ยออกมาในบริเวณนี้นะครับเนี่ยรากของเขาจะออกมาในบริเวณด้านข้าง การเอาแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดเนี่ยการเอาแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดเนี่ยแปะไว้เนี่ยก็เพื่อที่จะกันรากของเขาเนี่ยที่มันออกมาแล้วมันจะมุดเข้าไปข้างล่างนะถ้าวางอย่างเงี้ยถ้าไม่ใส่แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดหรืออะไรก็ได้ที่จะมารองเขาไว้ข้างล่างเนี่ยมันจะอาจจะรากข้างเนี้ยอาจจะมุดมาด้านนี้อันนี้อาจจะมุดมาอีกด้านหนึ่งนะครับเขาก็เลยต้องใส่ไว้พอใส่ไว้ในลักษณะนี้นะครับ เนี่ยพอใส่ไว้ในลักษณะเนี้ย ด้านล่างแผลสัมผัสเนี่ยมันมันออกไม่ได้ไง มันออกไม่ได้แต่มันไม่ติดนะมันไม่ติดแต่ไอ้ด้านเนี้ยนะครับเนี่ย เห็นไหมตรงที่มันเผยอขึ้นมานิดนึงเนี่ยรากเขาจะออกตามบริเวณนี้แหละ นะครับ ก็ใส่ไว้อย่างนี้ อันนี้คือวิธีง่ายๆในการทำรากตะขาบนะครับแล้วก็เราก็เอาดินกลบเลย นี่ผมจะเอาดินกลบไปเลยนะครับ แล้วก็จะงดน้ำไปเลยนะครับเพราะว่าความชื้นเนี่ยในดินเนี่ยมันยังมีอยู่ ดินทรายเนี่ยจะเป็นดินที่ ต้นไม้เนี่ยออกรากได้ดีนะครับ เราจะเพาะเมล็ดเหมือนกันใช้ดินเพาะในดินทรายเนี่ยออกได้ไวมากนะครับ ผมก็เลยได้ลองมาใช้วิธีนี้นะครับต้นนี้นะครับเนี่ยเราใส่ไว้อย่างนี้ เดี๋ยวสิเรายังไม่เรายังไม่ปาดข้างๆเลย เราข้ามขั้นตอนไป ก็ใช้เวลานานอยู่นะครับสำหรับการทำรากตะขาบกว่ามันจะโตมาได้นะครับ กว่ารากที่มันจะยาวบางทีมันก็ออกมาไม่ไม่ดั่งใจเราก็มีนะครับ อย่างเงี้ยเราตัดให้แผลเขาสดให้แผลเขาไม่ต้องรอแห้งรออะไรเลยนะเราใส่อย่างนี้ไปเลย ต้นที่สองเราใส่ไปอันเสร็จแล้วสองต้นนะครับ มาต้นนี้ อันนี้ฮอลแลนด์นี่ฮอลแลนด์นะครับ โขดข้างล่าง โตๆนี่คือฮอลแลนด์ เปิดข้างเสร็จแล้วแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดของเราวางนะครับ แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดวางแล้วก็ ต้นไม้ของเราก็วางอย่างนี้เลย จากนั้นแล้วเราก็ ใส่ดินนะครับทับไว้ ขั้นตอนง่ายๆนะครับ ดินทับไว้แล้วก็ต้นที่สี่ จากนั้นแล้วก็วางเลยครับ ถ้าเราวางไว้อย่างเงี้ยลมพัด จะล้มเนาะแล้วก็ดินกบไว้ คือเราจะล่อรากของเขาออกมาให้เร็ว ก็จากคลิปที่ได้ทำไว้เมื่อประมาณสองเดือนกว่าๆนะครับที่ได้มีชวนชมสี่ต้นนะครับที่ได้ทำการทำรากตะขาบไว้นะครับแต่เน่าไปหนึ่งต้นนะครับแต่เหลือเหลืออยู่สามต้นนะครับวันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่ารากของเขาจะออกไหมนะครับก็คือผ่านมาสองเดือนเนี่ย มันเนี่ยอย่างต้นนี้เนี่ยเริ่มมองเห็นรากแล้วครับ แต่เราไม่รู้ว่ารากข้างในตะขาบมันจะสวยหรือเปล่านะครับ ออกครบทุกด้านไหมต้นนี้ก็เนี่ย อันนี้คือใส่ในทรายไว้นะครับ ไม่ตายนะครับใบก็ออกมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับยังเขียวอยู่เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเช็คดูรากกันครับว่ามันจะโอเคไหมนะครับ ครับเดี๋ยวเราเช็คดูต้นนี้ก่อนนะครับ ผมจะเอาแช่น้ำนะครับเพราะว่าไม่กล้าที่จะดึงไม่กล้าที่จะดึงขึ้นตรงๆนะครับ แช่น้ำให้มันดินมันนุ่มๆก่อนเราค่อยดึงมาดูรากต้นนี้ก่อนเลยนะครับว่าเป็นไงกันบ้างนะครับ นะเพราะเพราะเราถ้าดึงดึงแบบ ตรงๆเลยเนี่ยกลัวรากเข้าขาดนะครับ นะอันนี้ชำในทรายล้วนๆนะครับ นะ เราดูซิเป็นยังไงก็จะถือโอกาสเปลี่ยนกระถางใหม่ให้เขาเลยนะครับ อ่านี่ครับ ตะขาบที่เราได้สำหรับต้นแรก เนี่ยรากออกดีนะครับรากออกดีมากเลยนะครับ ออกดีมากเดี๋ยวเราค่อยมาคัดกันอีกทีหนึ่ง เนี่ยก็จะมีรากที่เสียเหมือนกัน นะครับเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูต้นที่สองอันนี้เป็นฮอลแลนด์นะครับ รากของเขาโดนแดดนะครับเนี่ย รากโดนแดด คือฝนตกมันก็เลยทำให้ดิน ทรายเนี่ยมันยุบลงข้างล่างนะครับ นะค่อยๆค่อยๆเล็มออกครับอันนี้ชำในทรายล้วนนะครับไม่มีดินปลูกไม่มีอะไรเลย นะครับ ทรายล้วน ฮอลแลนด์นี่เหมือนรากจะออกดีกว่าต้นเมื่อกี้ เราดึงออกบางทีอาจจะ รากเส้นใหญ่อาจจะขาดนะครับ โอ้โหนี่ดูมัน <laughs> ไม่น่าดึงไม่ออกนะครับมันโผล่ลงข้างล่าง รากยาวลงข้างล่างเลยนะครับนี่ฮอลแลนด์ต้นนี้ ออกมาแล้วอันนี้แผ่นรองของเรา ต้นที่สองเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู นี่เห็นไหมครับนี่ ออกดีมากนะครับราก นะครับรากฝอยก็ออกดีเพราะมันเป็นดินทรายนะครับ ดินทรายเนี่ยรากของต้นไม้จะหาอาหารได้ดีแล้วก็แตกรากฝอยได้ได้ดีมากด้วยนะครับถ้าเป็นดินทรายนะ นี่คือรากต้นที่สองนะครับ อ่าต้นนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ คือที่เราไม่ดึงออกมานะครับเพราะว่ารากฝอยมันมันขาดเร็วนะครับมันยังเป็นรากอ่อนอยู่ อ่าหลุดแล้ว นะครับสำหรับสามต้นที่เหลืออยู่ตรงนี้นะครับก็คือ จากคลิปที่ได้ทำไว้สี่ต้นนะครับเน่าไปหนึ่งต้นในการชำรากตะขาบใน ทรายล้วนนะครับนะรากก็ออกมาอย่างที่เห็นเลยนะครับ แบบเยอะเยอะมากนะครับรากเดินดีนะครับเดินดีกว่าในดินปลูกทั่วไปหรือในพีทมอสนะครับพีทมอสก็ยังไม่ไม่โอเคอย่างนี้นะครับพีทมอสเนี่ยอาจจะทำให้เส้นรากของเขาเนี่ย คดงอนะครับแต่ในทรายเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะตรงแล้วก็มีรากฝอยเยอะหาอาหารเก่งนะครับ สำหรับการชำรากนะครับทำรากตะขาบในทรายนะครับก็สามารถที่จะทำได้ง่ายนะครับก็ทดลองกันได้นะครับใครที่มีชวนชมต้นเล็กๆอยู่นะครับจัดการได้เลยครับผมชำในทรายไว้ประมาณนี่คือประมาณรากประมาณสองเดือนนะครับได้มาประมาณนี้นะครับก็สำหรับคนรักชวนชมนะครับคลิปนี้ขอตัวลาแล้วครับมาเช็ครากจากการ ชำในทรายนะครับวันนี้ มาให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับว่าชำในทรายมันได้ผล หรือเปล่านะครับก็สำหรับคนรักชวนชมวันนี้ขอตัวลาแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ